ก่อนเข้าวัดเราต้องล้างมือก่อนนะฮะ
เธอไม่ล้างกันเหรอ
ล้างแล้วรู้สึกเป็นไงครับ <laughs>
เนาะ
ตาผมนะฮะ ผมจะต้องล้างมือบ้างครับ
เย็นไหมคะรู้สึกยังไงบ้าง <laughs> ตามนั้นน่ะน้องหมาน่ารักเนาะ
แต่น้องหมาน่ารักมาก ตอนนี้ถึงแล้วนะครับผม นี่เหมือนเป็นครบรอบ สี่ร้อย ปีของปราสาท Osaka
One。
แล้วตรงนี้แบบเหมือนเป็นแบบที่โล่งกว้างแล้วลมพัดแรงมาก
ありえへん。
ซึ่งผมฟังไม่รู้เรื่อง เขาก็ขำกันนะ อ๋อมัน
こんなおかしい、犬も寝とるわ。
ดูนะดูดู
お、
ดูกันว่าเขาแสดงอะไรกัน
太陽出たわ。これでもエヌエイチケーお母さんと一緒いうテレビ出たの。うん、じゅうごびょう。
ไม่รู้เรื่องอะ
まあ、やるわ。まあ、有名だったらこんなとこでだいさん
นับหนึ่งสองสาม
言うてくれ。オーケー？いち、に、さんなら言えるやろ。じゃあ皆さんで。はい。いや、そこまでくれ。怖いね。
โอเค ตรงนี้ถึงด่านที่สองนะครับ หลังจากที่ด่านแรกโดนล้างมือไปละ ล้างมือนี่ก็ตายไปละ อันนี้ก็คือ โยนเหรียญลงไปฮะ อันนี้คือเขากำลัง เรียกไป ทำอะไรสักอย่าง
ให้รีบๆเข้าไป
คือจะปิดแล้ว รีบๆเข้าไปแล้วจะปิดแล้วครับ ก็คือที่เขาบอกเมื่อกี้คือลิฟต์เต็ม คนรอต่อแถวเยอะมาก ตอนนี้เราอยู่
ยอด
ของ Osaka โจ
อากาศกำลังเย็นสบายดีค่ะ
ใช่ครับลมพัดก็ชิวๆสบายๆ
ชิว
ก็แค่แบบหลังบ้านหิมะตก เบาๆไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ที่จริงเอาเสื้อกล้ามมา แต่ไม่กล้าใส่กลัวหากลัวหาว่าแบบการเกินไปหรือเปล่า
อืม เนาะกล้าพูดเนาะ นี่คือบรรยากาศ
นั่นคือ Osaka โดมนะครับ
ทำอะไร
เราเจี๊ยบโทรกลับหามาม่านะครับ
เป็นลูกไม่ลูกเหนียวลูกเงี้ย สวัสดีค่ะโทรจากญี่ปุ่นค่ะ สบายดี ไม่ตกแม่แค่อากาศเย็นเฉยๆแม่ตังหมดแล้ว โอเคหนูสบายดีหนูอาจจะไม่ได้โทร โอเคเคเคแค่นี้นะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย โทรหาพ่อก่อนแม่บอกพ่อโมโหละ
ทำไมอ่ะ
ลูกสาวไม่โทรหาเลย
อ๋อ
ฮัลโหลพ่อเจี๊ยบพูดเองโทรจากญี่ปุ่นนะ โอเคหนูสบายดีพ่อตังค์จะหมดแล้ว โอเคจ้าบ๊ายบาย
มันเลิศตรงนี้ครับมันเลิศตรงนี้
ทำไม
<laughs> พอเหรียญลงไปครึบตังค์จะหมดแล้วพ่อตังค์จะหมดแล้วตังค์จะหมดแล้วแม่ตังค์จะหมดแล้ว กูจะเผากูจะเผา เดี๋ยวทำวิดีโอเสร็จแล้วให้แม่กับพ่อเจี๊ยบดู
ร้อยเยนอะคุยได้ไม่ถึงหนึ่งนาทีอะ
อืมแพงเนาะสามสิบบาท
แพง
ก็ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านแล้วครับ
อืม ค่ะก็กำแพงแบบสูงเนาะ นี่ถ้าเกิดแบบ ถ้าใครจะมาแบบรังนกนี่มันลำบาก
ก็จริงอ่ะ แต่มันมีสองชั้นอ่ะ แต่เดี๋ยวนี้
อ่า
นินจาก็ทำได้นะถ้าเขารู้วิธีอ่ะ
สูงมาก
<laughs>
นินจามาแล้วจ้า
มาเลยมาเลย
ไม่ได้เพ้อเจ้อเลย นี่อาหารฟรี
ตอนนี้เราอยู่ย่านนัมบะแล้วนะครับผมซึ่งมารอไอ้คุงนะครับซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่ติดต่อมา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงเหมือนกันไม่รู้ว่าแบบ ตายไปหรือยัง <laughs> หรือว่าแบบว่าโดนเขา
การติดต่อใดๆกลับมาเลยค่ะ
ใช่โดนเขากักกันไม่ให้แบบว่าเข้าประเทศก็เป็นได้เพราะว่าความเถื่อนของมันหรือว่า
เป็นบุคคลต้องห้าม
ใช่นิดนึงอาจจะไปรวนเจ้าหน้าที่แบบห้ามตอนห้าม แต่ว่าก็ให้เบอร์ไปแล้วนะก็ ไม่เห็นโทรมาไม่รู้โง่หรือเปล่า ตอนนี้น่ะกูเนี่ยหาที่นั่งเนี่ยดูมึงดูเจี๊ยบเหนื่อยขนาดไหนมึงดูด้วย เหนื่อยมากทุกคนนี่หาที่นั่งเพื่อรอมึงคนเดียวเนี่ย มาปุ๊บ
ตาตัวเองนะ
เออนิดนึงนิดนึงเนี่ยพวกกูไม่ค่อยรีบเท่าไหร่นะรอมึงคนเดียวเลย รีบติดต่อมามึง
เออ
ตอนนี้เป็นเวลา รถไฟห้าขบวน
ผ่านไป
ไอ้คุงก็ยังไม่มาไม่รู้ไม่รู้ว่ามัน ซื้อตั๋วถูกหรือเปล่า กดตู้เป็นไหมเนี่ย หาสายเจอไหม ลงสายผิดหรือเปล่าลงสถานีผิด อันนี้ พัดกับเจี๊ยบจะแข่งตายแล้วฮะ
ไม่ได้รีบหรอก
คันที่หกมาแล้วครับ
จะมีคุงอยู่ในขบวนนี้ไหม
และแล้วสายนี้ก็ยังไม่เจออีกเช่นเคยนะครับ สายที่หกแล้วครับเรามานับกันดีกว่าว่า มันจะมาถึงสายที่เท่าไหร่ นี่ก็เป็นขบวนที่เจ็ดแล้วนะครับ
ไร้ซึ่ง วี่แวว
ไลวี่แววไลวี่แววไลวี่แวว
นะคะ ให้คุงจับคำว่า น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะน่ารักมากอะคุณ ทฤษฎีเบื้องต้นที่คุยกันไว้กับเจี๊ยบนะครับว่า ทำไมคุงถึงยังมาไม่ถึง หนึ่งเลย กลัวว่าตกเครื่องบินนะฮะ สอง อันสองนี่คือแบบเหมือนแบบตอนขามาเนี่ยมัน นักบินนักบินที่บินลำผมเนี่ยเหมือนเขาจะเอาเครื่องลงแต่เหมือนแบบไม่ลงสักทีผมก็ไม่รู้ว่าทำไมประมาณแบบสิบยี่สิบนาทีเหมือนกัน
เหมือนรู้สึกเหมือนแบบวนๆเนาะไม่เอา
ใช่ประมาณนั้นก็แบบเหมือนจะลงลงปุ๊บขึ้นเอ็นขึ้นเอ็นขึ้น ก็ไม่รู้ทำไมอาจจะเป็นแบบนักบินใหม่กัปตันแบบ ให้ลอง
ภาพอากาศ
แลนอะไรอย่างเงี้ยอืม ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะแบบสภาพอากาศด้วยเพราะว่าแบบฝนมันตกปล่อยๆอันที่สามก็คือ กลัวแบบ <laughs> แล้วไอ้คุงโดนจับที่ immigration
เออ
สี่ไอ้คุงป่วนป่วนป่วนตำรวจโดนจับ ห้าไอ้คุงเมา โดนกักอยู่ที่ immigration
และสุดท้ายคืออาจจะเป็นบุคคลต้องห้ามแล้วถูกส่งกลับประเทศแล้วเรียบร้อย
อันนี้อันนี้น่ากลัวสุดก็เลยแบบเอ๊ะคุงยังไงเนี่ย เราก็อุตส่าห์ไปตามหานะครับที่สถานีนัมบะ ไม่เจอครับ
เดินจนหมดพลังแล้วค่ะ
ใช่ฮะรอก็สองชั่วโมงแล้วฮะ คุงก็ยังไม่มา ลำไม่ใช่ลำสิขบวนที่เจ็ดละไอ้คุงก็ยังไม่มา
ดูกันว่ามันที่แปด เราจะวิ่งถึงคุณไหม
หนาวหนาวเนี่ย มาแล้วครับขบวนที่แปด ตามที่เจี๊ยบได้ทายไว้นะครับ
ดูกันว่าจะมีไหม
ไม่มีนะครับเจี๊ยบทายผิดนะครับ
เออ เออ
กูไม่ไหวแล้วสลัดผักรีบๆมา ขบวนที่เก้า เงียบกริบ คันนี้คันที่สิบแล้วนะครับ ครึ่งขบวนแรกไม่เห็นมาเลย
เฮ้ย
ดูนะครับมันมาแล้วก็ทำ นะฮะ
น่าให้อภัย
ไม่บอกว่ามันไกลจากตัวเมืองอ่ะ
ไม่บอกอะไรก็นั่งรถไฟประมาณสี่สิบนาทีพูดอยู่
นั่งรถไฟนั่งรถก็ชั่วโมงนึงดิ นั่งรถมา ถาม airport information counter เขาบอกว่าให้นั่งรถก็เลยนั่งรถ และนั่งรถจะได้วิวอีกแบบไง
<laughs> ไปรีบๆไปแล้วกูหนาวไม่ไหวละ
ถ้าคืนแม่งไม่ถึงไม่ถึง จะถึงเกาหลีหรือถึงโกลาก็ยังไม่แน่ใจ
เยอะอย่าเยอะเร็วๆ
แล้วแล้วกินข้าวยังอ่ะหิวข้าวมากเลย
ไปครับเดินทางไปฮิลตันครับผม
ยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลย
Like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.